สวัสดีเช้าวันที่2ครับทุกคน วันนี้ตอนเช้าฝนตกนิดนึงนะครับ เราเลยตัดสินใจเดี๋ยวจะไปห้าง Shinsegae กันก่อน ไปช้อปปิ้งในห้างกัน
우회전 taking a ride to join lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들.
คนเขาก็มาห้างกันเช้าเหมือนกันนะ ห้างยังไม่เปิดเหรอ ต้องต่อแถวด้วยเหรอ
เออนะเขาขึ้นตรงไหนเราจะได้นะ
น่าดิ
เขาอยู่ประตูไหน
ได้ละ ไป ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้าง Shinsegae แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อของที่ลูกศรฝากมาก่อนก็คือกระเป๋าของสแตนออยนะครับ ตอนนี้ยังหาไม่เจอว่าร้านอยู่ไหน เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าห้างใหญ่มาก เสื้อผ้าน่ารักน่ารักเยอะอยู่นะ มาเจอร้านแรกก่อนนะครับ อีมิสจะซื้อหมวกให้ลูกศรนะ อันนี้ได้ใบออเดอร์มาแล้ว เดี๋ยวไว้จ่ายตังกัน ได้มาแล้ว นี่ ช็อป MLB ไหม ร้านต่อไปนะครับ ที่สอนฝากซื้อหมวก ได้มาแล้ว กับที่คาดผม เสื้อก็น่ารักดีนะ ถึงแล้วนะครับ ช็อปสแตนอย มีกระเป๋าที่เราอยากได้ไหมนะ เหมือนจะหมดเลย ไม่ใช่ แต่ว่าเหมือนจะหมดเลยอ่ะ อันเนี้ย น่าจะอันนี้ แอบไปซื้อเสื้อกันหนาวของตัวเองมานะครับ The North Face นี่เดี๋ยวแปะรูปให้ดู ชั้นนี้ก็เป็นโซนร้านอาหารนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดคนก็เลยเยอะมาก แล้วก็ร้านพวกนี้จะต้องใช้เบอร์เกาหลีในการจองนะครับ เราก็เลยอดกิน ทดลองนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินครั้งแรก
ก็หันยอมทางเท้าทุกอย่างเขามา
ดูทางเท้ากับถนน มันก็เลยเดินได้สบาย มีที่ปั่นจักรยาน อากาศตอนนี้ 20 องศา
ใช่20
เย็นๆ ไม่มีแดด เดินจาก MRT กับเอาของไปเก็บที่ห้องก่อน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Eggdrop นะครับ เมนูที่ผมสั่งวันนี้ก็คือ Ham and Cheese French Toast ตัวขนมปังรสชาติจะออกหวานๆนิดนึงนะครับ แล้วข้างในเนี่ยเขาจะราดด้วยซอสพริกศรีราชานะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ
ว่าเรียกสี่สาม
Lucky I'm alive with you by my side. Yeah, feeling so.
ชายหาด ฝั่งขวานี่จะเป็นร้าน เต็มไปหมดนะครับ บรรยากาศดีจัดๆอันยอง
More than a feeling, I could verify that. Check mark for whatever your wish is my command. We can go to wherever. Nothing really matters as long as we're together. Baby, you're the one. Baby, I promise that 널 지켜줄게. Yeah, I know you'll do the same thing.
ที่ต่อไปที่เรามากันก็คือ Seomyeon ก็จะเป็นเหมือน shopping street แห่งหนึ่งของปูซานนะครับ
หลังจากนี้พี่ไม่รู้แล้วว่าจะไปไหนนะ ก็คือเดินมั่วอย่าง ก็คือเลือกทั้งซอยและสายยาว
Made you mine. Soon as I wake in the morning, forget all my problems. 햇살같이 따뜻해 너의 품에. 피곤한 하루 끝나고 내 팔을 뺄 때 like the first.
สวัสดีเช้าวันที่3ครับทุกคน ตอนนี้ 20 องศา 10 โมงนะ ไปครับ ไปนั่งรถ เรียกว่าอะไรนะ Sky Capsule
รถราง
รถราง
Like we got chemistry, same energy. I can see us make history. 빙빙 돌아가듯이. You a goddess like Venus, I be orbiting. And I promise I ain't tryna play games with ya, girl. Honest, you are not a side character. Every day after day, I tryna go out my way, 'cause I wanna secure you. Oh, I wanna, wanna, wanna see you every night after night. Can we forget about time? 'Cause I wanna adore you. Oh, I wanna, wanna, wanna make you mine.
เฮ้ย โอ้โห ข้างนอกเย็นกว่าเยอะ อันนี้มันอบอะเนาะ ที่สุดท้ายที่เรามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Nampo-dong นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเหมือนกัน บอสบอกว่าหาซื้อของไว้เป็นของฝากให้น้อง
ของเล่นคลิก
ตัวเนี้ยหน้าตาอย่างเงี้ย
มานักเก็ต
เฮ้ย น่ารักอยู่นะ
UV อ๋อไอที่ใส่แปรงสีฟันปะ
คืออะไรอ่ะ
นี่ไงแบบเป็น UV ให้มันแบบฆ่าเชื้ออะแค่แบบ
อ้าวจริงเหรอแล้วมัน UV ยังไงวะ
นี่ไง
อ๋อ
เป็น UV
อ๋อ
Okay. Let me say this one time, yeah, one time. You make me feel alright. So nice. I know you wanna do more. Say less. You can stay the night. You don't gotta go. We could take this slowly. No need to be lonely. Let me take you on this ride. No need to be shy, girl. Yeah, we in the air, it's an option. But wouldn't it be sad if we left this? We got chemistry, the way you look, I see. It's in the air that we'll be there. We in the air, it's an option. But wouldn't it be